ก็ประชาสัมพันธ์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ส่วนคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่องสอง
ม ครับ
ทู เอช ดี อยู่ในขณะนี้ถ้าอยากรับชมออนไลน์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งเพราะว่าเรามีการเปลี่ยน
ครับ
Facebook ไงคือก่อนหน้านี้เป็น
อืม
Live NBT ทู เอช ดี ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น
ครับ
Facebook เอ็น บี ที ขีดแล้วก็ เอ็น บี ที ภาษาไทย
อา
คุณผู้ชมสามารถพิมพ์ในช่อง search ของ
ครับ
Facebook ได้เลยแล้วก็มาดูไลฟ์ไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
อ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเป็นที่สนใจของโลกโซเชียลกันอยู่นะครับก็คือน้องปูกลองอ่ะ
อืม ผู้กอง
เออคนฟังชื่อครั้งแรกอาจจะงงๆว่าปูกลองคืออะไรนะครับน้องปูกลองเนี่ยเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นเหมือนชนะการประกวดมาสคอตของจังหวัดมหาสารคามมานะครับ
ครับ อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยทางทีมประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเขาก็พาไปดูที่มาที่ไปของคำว่าเจ้าน้องปูกลองเนี่ยที่มาเป็นมาสคอตตัวแบบคือพาไปดูตัวเป็นๆแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยแหละครับถึงแหล่งกำเนิดเลยครับ
เดินเล่น
อันนี้นะฮะสำหรับมาสคอตน้องปูกลองที่กำลังเป็นกระแสเป็นที่สนอกสนใจในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้เนี่ยก็คือคือทางผู้ออกแบบเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจหลักมาจากปูทูลกระหม่อมซึ่งเป็นปูน้ำจืดหรือว่าที่เรียกกันว่าปูแป้งเนี่ยนะครับแห่งป่าดูนลำพันธ์อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามซึ่งน้องปูแป้งเนี่ยเขามีสีสันสวยงามไงเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากปูแป้งทั่วๆไปจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งเดียวของไทยแล้วก็ของโลกด้วยค้นพบครั้งแรกในโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่ผ่านมาครับ และนอกจากนี้นะครับน้องปูแป้งเนี่ยที่เราเรียกกันว่าปูทูลกระหม่อมเนี่ยนะครับก็มีที่มาที่ไปได้รับการพระราชทานชื่อปูทูลกระหม่อมจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นปูสายพันธุ์หายากแล้วก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ สิบสี่ ด้วยครับ ซึ่งลักษณะเด่นของปูทูลกระหม่อมนี่นะครับก็คืออย่างที่เรียนไปว่าสีสันสวยงามโดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนอ่ะสีทั้งปีเขาไม่เท่ากันด้วยนะ
อา
ระหว่างสิงหาถึงกันยาเนี่ยสีก็จะสดมากกระดองสีม่วงเปลือกมังคุดบริเวณขอบเบ้าตาขอบกระดองขาทั้งสี่คู่จะเป็นสีเหลืองส้มตรงปลายเนี่ยจะมีสีขาวงาช้างข้อต่อมีแถมสีแดงด้วยขนาดตัวประมาณสัก สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับขุดรูอยู่ในที่ชื้นแล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมแล้วก็มีแสงแดดรำไรจะออกหากินในเวลากลางคืนอาหารเนี่ยก็จะเป็นพวกเศษใบไม้ไส้เดือนแมลงชนิดต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากเห็นตัวเป็นๆเนี่ย จะต้องไปดูกันที่ป่าดูนลำพันนะครับหรือว่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเท่านั้นเพราะว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเพียงแห่งเดียวของปูทูลกระหม่อมเดิมเนี่ยจุดนั้นเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชนก่อนที่จะได้รับการประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากที่พบปูทูลกระหม่อมนะครับเพื่อจะให้พื้นที่นี้เป็นจุดพื้นที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็รักษาระบบนิเวศของปูทูลกระหม่อมครับ
ปูทูลกระหม่อมเนี่ยซึ่งเป็นปูน้ำจืดชนิดใหม่ของโลก ที่ท่านศาสตราจารย์ไพบูลย์ นัยเนตรได้นำไปพิสูจน์ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ สิบสาม ประเทศทั่วโลกว่ามีหนึ่งเดียวที่ที่ประเทศไทยนะครับ พวกอนุกรมวิธานสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังของโลกเนี่ยก็บอกว่า ฟันธงว่าอยู่ที่นี่ที่ที่มหาสารคามนะครับ แล้วก็ได้โฆษณาในวารสารของคาสติน่าของเนเธอร์แลนด์หน้าหนึ่งเลยนะครับว่า เราพบที่นี่แห่งเดียว
ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ มาเที่ยวชมนะครับมาชม ปูทูลกระหม่อมนะครับซึ่งว่าถือว่าเป็นที่เดียวของโลกนะครับแล้วก็ เป็นถิ่นฐานของ ปูทูลกระหม่อมซึ่งถือว่าเป็นปูแป้ง นะครับที่ได้พระราชทานนามนะครับว่าปูทูลกระหม่อม นะครับเป็นแห่งเดียวในโลกซึ่งในหลายที่ก็จะมีปูแป้งเหมือนกันแต่ว่าที่นี่จะพิเศษ นะครับครับช่วงนี้ก็ ปู ทูลกระหม่อมก็นะครับอยู่ระหว่างการวางไข่นะครับก็จะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็สามารถที่จะดูได้
อย่างที่เรียนไปว่าถ้าอยากไปดูเนี่ยจะต้องไปดูที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูลำพันธ์ที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามใช่ไหมครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยไม่อยากจะเดินเข้าไปดูในป่า
อืม
ใครที่ไม่มีเวลาหรือว่าไม่อยากเดินเข้าไปดูน้องปูกลองหรือว่าปูทูลกระหม่อมในป่านะครับทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูลำพันธ์เนี่ยเขาก็มีการนำปูทูลกระหม่อมตัวเป็นๆมาให้ชมด้วยนะครับแล้วก็ให้สัมผัสแบบง่ายๆสบายๆที่ศาลาจัดแสดงด้านข้างอาคารที่ทำการด้วยนะครับโดยเขาจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมให้ข้อมูลในทุกขั้นตอนทุกกิจกรรมทั้งที่ศาลาจัดแสดงและก็การเดินเข้าไปชมปูทูลกระหม่อมในป่าที่สำคัญฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใครที่อยู่ใกล้ๆพื้นที่มหาสารคามไปดูกันหน่อยว่ามาสคอตน้องปูกลองเนี่ยมันมาจากอะไร
อื ม ครับ อ่าต่อไปนี้เนี่ยไป
อ่ะ
มหาสารคามหรือว่าขับรถผ่านเนี่ยก็จะเห็นน้องปูกลองหรือว่าปูทูลกระหม่อม
ครับ
เด่นเป็นสง่าชัดมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้กลายเป็นมาสคอตไปแล้วนะครับ
ครับ